เฮ้สไปร สไปรบั้งหรือเปล่าเฮ้สไปร สไปรบั้ง เฮ้สไปร สไปรบั้งหรือเปล่าเฮ้สไปร สไปรบั้ง สวัสดีค่ะคุณผู้ชมและนี่นะคะก็คือ Surprise อะไรกันบ้างอะไรกันบ้าง นะคะซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมา reaction นะคะวิดีโอที่เพิ่งปล่อยออกมาใหม่นะคะของลูกสาวลิซ่าแบล็คพิงค์นะคะนั่นก็คือ Lily Film The Movie กัน ตอนนี้ก็คือแบบว่าอยากดูแล้วจ้าแม่เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ Lily Film The Movie หน้ากากเลิศ สวยมาก วู้ ชอบสีปาก
I'm a girl's girl, I'm a boss in a man's world.
วู้
Yeah, I can pick and roll, pass, ballerina twirl, skating through the city with my snapback on. Still be looking pretty with no makeup on.
เลิศ
Mama said marry a rich man. Oh no, and I was like, Mama, I am that rich man. Oh, yo, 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 yo. Oh, mommy, oh my God.
หุยเท่อะ
This girl gets so fly. I do what you doing, but doing it like a tomboy. Oh mommy, oh my gosh,
อือหือ
how this girl gets so fly. I do what you doing, but doing it like a tomboy. Solo riding, baby trying.
วู้ฮู้
They know to call me when they wanna get it poppin'.
โอ้ สวย
Feeling like some honey, but I always go hard.
หุ่นดี มาก
I don't like the drama, but I'll finish what you start. I'm making sure you get the memo, yeah. I'll meet you up on any level, yeah.
วู้ อ้า
Independent, don't need help.
อ้า เลิศ
Underestimate me, you be playing yourself. Oh my me, oh my God. How this girl gets so fly.
เลิศคนลุก
I do what you doing, but doing it like a tomboy.
เลิศ
Oh my me, oh my gosh, how this girl gets so fly. I do what you doing, but doing it like a tomboy.
วู้ ฮู้
Yeah. Oh, oh, ooh, ooh, ooh.
สวยอ่ะนั่น เลิศ โอ้ ร้ายมากลูก ประทับใจ คนไทยเราทำไมเก่งขนาดนี้ <laughs> ภูมิใจในตัวน้องนะคะแล้วคือเต้นแข็งแรงเต้นสวยมากเลยอ่ะทำไมหนูแบบร่างกายหนูแข็งแรงขนาดนี้ลายเต้นคือสวยมากไม่ไหวแล้วชอบแล้วคืนนี้คือทำมาเป็นแบบประหนึ่ง MV ประหนึ่งเป็น The Movie จริงๆคือแบบเหมือนหนังเลยอ่ะคือดีมากแล้วมีเรื่องราวคืออยากเห็นแบบเพลงโซโล่เดี่ยวๆของน้องแล้วว่าอยากให้น้องออกเพลงเดี่ยวเร็วๆจังเลยอะรอดูค่ะแม่มันต้องปังมันต้องเต้นแบบขั้นสุดแน่นอนอ่ะ ลองแล้วเราเป็นคนที่ชอบเต้นแบบนี้มันไม่ได้แบบดูแบบผู้หญิงจ๋าแต่วันนี้มันมีความเท่มันมีความแบบ smart มันมีความแบบยังไงแล้วก็เซ็กซี่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยชอบจังเลย I love นะคะดีใจนะคะที่ได้เห็นภูมิใจนะคะแล้วคุณผู้ชมเรารู้สึกยังไงบ้างหวังว่าคนที่เป็นแบบ Blink คืนนี้คือจะยิ่งกรี๊ดกันยิ่งกว่านะคะได้เห็นวิดีโอตัวนี้แล้วเนี่ยมันเป็นความภาคภูมิใจจริงๆทำไมเต้นเก่งขนาดนี้อะ ฮะ ทำไมคนเราถึงเต้นได้สวยขนาดนี้แล้ว body คือแบบหุ่นนะเหมือนจะผอมนะแต่ว่ามีสัดส่วนมีสะโพกมันมีความแบบแข็งแรงของร่างกายอยู่แล้วมันไม่ใช่ง่ายๆเลยที่เราจะแบบเราจะแยกส่วนของต่างๆของร่างกายให้มันดีขนาดนี้แล้วถ้าฉันลองทำบ้างก็คือเป็นแบบ เหมือนเคล็ดขัดยอกเหมือนปวดกล้ามเนื้ออะไรใดๆอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวคุณผู้ชมนะคะรู้สึกยังไงที่ได้รับชมนะคะก็ react มากันได้นะคะใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะส่วนนี้รายการ reaction ก็ต้องขอลาไปก่อนรู้สึกอิ่มอกอิ่มใจแล้วนะคะในวันนี้ก็คือฝันดีแหละที่ได้รับชมวิดีโอตัวนี้แล้วก็เดี๋ยวจะไปดูอีกหลายๆรอบเลยตอนนี้ก็คือผ่านไป8ชั่วโมงคือ 4.1 ล้านวิวแล้วนะคะเยอะมากยังไงแล้วก็ไปกดไลค์นะคะกดคอมเมนต์ cheer up น้องกันได้นะคะและสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าเดี๋ยวจะมา react อะไรกันรอติดตามกด subscribe กดกระดิ่งและกระริ่งกันมาได้เลยนะคะสวัสดีลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย รูดก้นหนึ่ง แล้วก็ เหมือนอะไรสักอย่างนะคะ